Selalu percaya dan yakinkan semua. Kau menghapuskan setiap luka, mengingatkanku tentang mimpi terpendam. Agar
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะพาไปตะลุยเมือง Pattani เมืองเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ ทั้งวัฒนธรรม อาหาร และบรรยากาศที่ไม่เหมือนใคร ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปลุยกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็แวะเติมน้ำมันนิดนึงเพื่อเตรียมความพร้อมในการเดินทางค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็เดินทางกันต่อเลยค่ะ ยาวๆไปเลย และเราได้มาถึงที่ยะรังกันแล้วนะคะ ตอนนี้ผ่านไปปูยุทธและอีกนิดเดียวลอดสะพานไปก็จะใกล้ถึงเมือง Pattani แล้วค่ะ
Colors fade, but your eyes glow. Slow dance on the shore below.
และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงที่เมือง Pattani กันแล้วค่ะ มาดูกันค่ะว่าสถานที่แรกที่เราจะไปในเมือง Pattani นั้น คืออะไรที่ไหน
และสถานที่แห่งแรกที่เราแวะมาเยี่ยมชมในจังหวัด Pattani นะคะ ก็คือมัสยิดกลางประจำจังหวัด Pattani นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมความสวยงามของมัสยิดกลางประจำจังหวัด Pattani กันค่ะ
และนี่นะครับก็คือมัสยิดกลางจังหวัด Pattani ครับ หรือว่าทัชมาฮาลเมืองไทย มัสยิดแห่งนี้สร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ในปีพุทธศักราช 2497 เพื่อเป็นศูนย์กลางทางศาสนาของชาวมุสลิมในภาคใต้ สถาปัตยกรรมนะครับต้องบอกว่าสวยงามอย่างมากนะครับ เพราะว่า มีการผสมผสานระหว่างศิลปะตะวันตกและก็ไทยได้อย่างลงตัว มีโดมขนาดใหญ่นะครับ มีสระน้ำต่อหน้าที่สามารถสะท้อนภาพมัสยิดเมื่อมีแสงตกกระทบ ซึ่งต้องบอกว่าสวยงามมากๆครับ
Colors fade, but your eyes glow. Slow dance on the shore below. Time melts with every smile. Let's just stay like this a while.
ค่ะต่อไปนะคะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปร้านเด็ดตอนเช้าก็คือครัวคุณใดนั่นเองค่ะ ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องข้าวมันไก่กับก๋วยเตี๋ยวร้อนๆบอกเลยว่าคนแน่นทุกเช้าเลยค่ะ
So when the day begins to close, I'll hold you near.
อิ่มของคาวแล้วก็ต้องหาของหวานกันต่อ นี่เลยค่ะ ตังเมโบราณหน้ามัสยิดปากีสถาน เป็นของกินเล่นแบบดั้งเดิมหวานกรุบกรอบกินแล้วได้ feel ย้อนวัยเด็กไปเลยค่ะ จะบอกว่าตังเมที่เนี่ยเขาปั้นสดๆกันเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าเปาะจิกำลังนวดตังเมนวดแป้งเพื่อที่จะปั้นให้เราได้กินกันสดๆเลยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยกินหรือว่าอยากลองชิมตังเมโบราณสดนะคะ แวะมาหาปอจิได้นะคะ ที่หน้ามัสยิดเขียวนะคะ หรือที่รู้จักว่ามัสยิดปากีนั่นเองค่ะ ปอจีนะคะยังได้เล่าอีกว่าตังเมโบราณนะคะ มีมานานมากแล้วตั้งแต่สมัยของคุณพ่อปอจีค่ะ และปอจีนะคะได้บอกว่า signature ของตังเมนะคะ ก็คือมีความหวานมันจากถั่วลิสง และก็ที่สำคัญนะคะ ถ้ากินตังเมแล้วเนี่ยไม่ติดฟันแสดงว่าไม่เข้าถึง signature ของตังเมนั่นเองค่ะ อร่อยติดฟันเลยทีเดียวค่ะ แวะมาอุดหนุนปอจิได้นะคะทุกคน
Fire up the grill, shrimp on the flame.
ต่อไปพวกเราก็มาเดินเล่นที่ย่านเมืองเก่าไชน่าทาวน์นั่นเองค่ะ จะบรรยากาศตรงนี้เต็มไปด้วยเสน่ห์เก่าๆ บ้านตึกโบราณถ่ายรูปมุมไหนก็คูลสุด ที่นี่มีศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่ Pattani ให้ความเคารพนับถือนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าศาลเจ้าแม่เนี่ยสวยงามมากเลยค่ะ
Spilled my drink, she laughed and gave a playful wink. Beachside grooving.
และนี่เราก็กำลังจะพาทุกคนไปดูอีกฝั่งของถนนนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทางซ้ายมือจะเป็น พิพิธภัณฑ์เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะว่ามันสวยขนาดไหน
Salty hair, cruising with no end in sight.
เป็นศาลที่ให้ความสวยงามและเก่าแก่จริงๆค่ะ
I said, hey, you free tonight? She said, maybe if you're nice.
พวกเราเดินกันจนเมื่อยแล้ว ก็เลยแวะชิลๆที่ Habitat Cafe นั่นเองค่ะ เป็นคาเฟ่ที่ให้บรรยากาศเท่ๆ บรรยากาศดีๆ นั่งดื่มฟังเพลงเบาๆ คือฟินสุดๆ เหมาะสำหรับสาย cafe hopping มากค่ะ
Come sit hey. I sat down and shared my fries. She stole one with those
และตอนนี้เราก็ได้แวะปั๊มเพื่อที่จะทำศาสนกิจของเราค่ะ
And yeah, I might have felt that spark rise. Beachside grooving, no shoes on. Friends all vibing.
และตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาถึงที่ Big C ค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมช้อปปิ้งประจำเมืองนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่ามันมีหลากหลายมากมายสินค้า มีทั้ง food court แล้วก็ยังจะมี พวกกำไลที่ขายมากด้วย น่ารักของจุกจิก ยังจะมี C1 หนังสือ หรือถ้าเราอยากกินผลไม้ก็มีผลไม้ขายด้วยค่ะ และยังมีอีกเบเกอรี่มากมายหลากหลาย มีพิซซ่าเอยครัวซองเอย ซึ่งถ้าใครสาย ถ้าใครเป็นสายที่กินขนมปังถือว่าที่นี่เป็นอีก choice หนึ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ โอ้จะเห็นได้ว่าเพื่อนของเรานะคะ อดใจไม่ไหวก็เลยซื้อไป1ถุงค่ะ แล้วก็นอกจากที่จะมีขนมปังแล้วเราก็มีเค้กให้เลือกซื้อมากมายซึ่งน่ากินมากๆเลยค่ะ นอกจากจะเป็นเค้กก็จะยังมีสินค้าต่างๆ อีกมากมายที่เรายังไม่ได้โชว์ด้วยค่ะ
ในวันที่ฝนโปรยเบาๆ บรรยากาศชิลสุดๆ วันนี้นะคะ เราเลยพามาที่โกนมสดคาเฟ่ ร้านคาเฟ่ที่มีขนมปัง และนมสดที่อร่อยหลากหลายเมนูเลย และวันนี้นะคะเราก็ได้สั่งหลากหลายเมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นขนมปังนึ่งสังขยา ขนมปังนูเทลล่า และขนมปังชาไทยค่ะ จะบอกว่ากินขนมปังอร่อยๆ กับบรรยากาศสุดคลาสสิกแบบนี้ บอกได้เลยค่ะว่าฟินมากๆเลยค่ะ ยิ่งกินตอนฝนตกนะคะ ฟินสุดๆไปเลยค่ะ
Laughing while no plans to keep. Now we're back with
และที่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ Pattani River Festival นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นงานที่สนุกคึกคักมากมาย มีทั้งอาหารที่หลากหลายมารวมกันอยู่ในงานนี้ และยังมีทั้งดนตรี แสงสีเสียงบอกเลยว่าเป็นงานที่ทำให้เห็นความมีชีวิตชีวาของเมืองนี้จริงๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่า แสงสีสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สถานที่ที่มีแสงสีขนาดนี้ ผู้คนมากมายมาถ่ายรูปอย่างสวยงาม ซึ่งจบทริปนี้ไปด้วยความแฮปปี้ค่ะ
And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All that's left.